ต้นนี้นะคะเป็นต้นบอนสีนะคะ ต้นบอนสีชื่อบอนสีเทพอักษรานะคะ เทพอักษรานะคะ จะเป็นไม้ ไม้สวยงามมากเป็นไม้ป้ายนะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะ ป้ายขาวป้าย เหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นไม้ไอเทมเลยนะคะ ไม้ที่มีราคาค่อนข้างสูงแต่ก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ก็ราคาก็ยังพอได้อยู่นะคะ ก็จะมีแข้งนะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแข้งนะคะ นี่มันจะมี ใบเล็กๆอยู่ข้างล่างนะคะ ตรงแข้งตรงนี้นะคะ จะเป็น แข้งอยู่ตรงข้างล่างใต้ใบนะคะ นี่ก็จะมีต้นเล็กๆอยู่ข้างล่าง จะเป็น ผู้ให้กำเนิดของต้น บอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะคะ เมืองเกาะเกร็ดที่ด่างสวยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นต้นแม่ของเมืองเกาะเกร็ด นะคะ ผู้ให้กำเนิดเมืองเกาะเกร็ดเลยตัวนี้นะคะ เทพอักษรา นี่ไม้แข้งแข็งแรงมากเลยนะคะเนี่ย นี่ เราเราชำไว้เป็นปีแล้วนะคะ เรายังไม่ได้ผ่าหัว นะคะ นี่มันมันยุบไปนะคะ มันยุบไปแล้วก็มันก็เกิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งขึ้นมาสวยงามนี่ลำต้นแข็งแรงนะคะ ก็จะมีต้นชายชนต้นอ่าต้นเล็กๆขึ้นมานะคะ นี่ นี่เทพอักษราของเราสวยงามมากเลย นี่ลำต้นแข็งแรงเลยนะคะ นี่